สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้เราอยู่สนามบิน เราจะไปเกตกันค่ะทุกคนตอนนี้ กำลังเดินไปนะคะ น้องหลินอยู่ข้างหลังนู้นนะคะ
นะคะเจอกันค่ะ
สุราษฎร์
โคราช
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีค่ะ
เออ
เจอกันค่ะ
เออ ไปอยู่ไหนก็ FC ก็รุม
โอ้ my god.
ลินอยู่ไหนนี่ลิน เออ
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็ถึง นครศรีธรรมราชแล้วนะครับกำลังนั่งรถตู้ไปต่อนะ ง่วงมาก ไกลเวอร์ เดี๋ยวเจอกันที่หาดนะครับ
ก็ไม่หนักเท่าไหร่ ขึ้นเรือกันค่ะ
เดน ทุกคน จะร้องไห้อีกไหม ขึ้นเรือจะร้องไห้ไหม ฮะ
เรืออะไร
จะร้องไห้ไหม
เรืออะไร
เรือนี้แหละ กลัวไหม ฮะ อ๋อ เล่นแต่อีแพค กลัวไหม
อยู่ไหนแล้วนี่
ไม่รู้
อยู่ไหน
จะไม่ได้
อยู่ไหน
คิดไม่ออก
อะไรทาอะไร
เอาเวลา
ถามว่าสมุย
อืม ไป
ไปไหน ว้าวคน นี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะทุกคนห้องพักของเรามาถึงแล้ว ผู้วิลล่าผู้วินเนี่ย นี่นะคะ ห้องพักของเรา3 คน ห้องน้ำเลิศๆไปดูห้องพี่เบนกับน้องหลินกันค่ะ
14 ใบเทาครับ
นี่นะคะห้องพี่เบนเรียนป้าที่ห้องนี้ห้องใหญ่แท้ ว้าวไหม
เรามีสมุดนะคะ
อันนี้คือห้องอะไร
ห้องน้ำ
What is this? โอ้ จึ๋งมากคุณนาห้องนี้
อยากเจอสาวพี่มาทักมากี่โมง
วันนี้นะคะจะอยู่ที่นะคะ โซราชนะคะ เราอยู่ณเกาะ
ขอแป๊บนึง
อย่าเพิ่งเล่า ไข่แดง
สวัสดีค่ะทุกคน ต่อไปนะคะจะอยู่
อ่ะฉันพูดว่าอะไรนะ กล้องหน้าได้ไหม
ไปโดด ไม่มี
มันไม่ตื่น อย่าเพิ่ง เดี๋ยวก็ออกไปสิ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่นี่ค่ะอยู่ที่รีสอร์ทนะครับ จะไปแล้วนะคะทุกคนจะตอนนี้เป็นตานะคะอันหนึ่งไปด้วย
ใส่ดูซิ
แป๊บนึงนะคะ
ใส่แว่นตาดูซิเดี๋ยว
จะพาไป
ถือใส่ดูใส่ดู
มาค่ะ การใส่แว่นตา
ใส่แว่นตา นี่ ปึ้ง อุ้ยน่ารัก
กูแห้งง้ออร่อย
มาค่ะต่อไปแล้วนะคะเจอกันค่ะ วันนี้เราอยู่ที่นะคะ
มันไปเดินไปแล้วเหรอ
ไปค่ะไป ชมเมืองกันค่ะ <laughs> เป่าวิทยานเอ็น ตีบ่ได้
ไปเลย ไป
แซงเลยเปล่า
เจ้าแซงเลย
โอ้ตรงนี้สวยเวอร์ ทุกคนพวกเราสามคนมี สามคนเป็นเลิศนา โอ้ยตรงผมฉัน ไอเบบ หัวฟูป่ะครับ ตื่นเต้นไหม
จะแป๊บ
ตื่นเต้นไหม
จะแป๊บหนึ่ง
ไหนดูสิ ไหนดูทะเลดิ ว้าว
สบายมาก
ว้าวทุกคน
เอาตรงนี้แหละแต่ว่าเล่นได้
เลิศมาก
แล้วก็ออก
อะไรนะ
แต่ว่าเล่นได้ง่ายๆ
เออเล่นไหม
ไป
เล่นเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวขึ้นดูดดินไปบน
เราเสือเลยปะวะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ว่าตีวอลเล่อยู่ สาววอลเล่ใช่ไหมลิน
ใช่
สนุกไหม สนุกไหม
ไป
เหนื่อยเวอร์
บ๊ายบายก่อนนะคะเจอกันค่ะ
เมืองทอง
ไปไป
พาน้องหลีมาเตือนนะคะไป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 ฮึบฮึบนี่โยกเลยเราโยกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นเลย เออเนี่ยไป เออ เออเอาเขินยังเต้นไปรอดเหมือนตาน้ำเออ นี่ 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 เอ๊บนี่ไป ไป ไป เต้นไหม พามาเต้นแล้วเนี่ย จัดไป นี่ไปเต้นนะพี่เป็นหุ่นไป ไป อย่าไปอีก เออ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  เออ ไปไป
Yo, yo, yo. Aqua, you are on the biggest beach party of this island today. So make some fucking noise!